วันนี้ดิฉันอยากให้ทุกคน กลับไปฟังคลิป ที่แพทองธารคุยกับฮุนเซน ซึ่งฮุนเซนเอามาเผยแพร่ พวกคุณเลือกฟังประโยคว่า คุณลุงอยากได้อะไรก็บอก พวกคุณเลือกฟังหนึ่งประโยคใช่ไหม พวกคุณเลือกฟังประโยคนั้นประโยคเดียว คุณลุงอยากได้อะไรให้บอก แต่ถ้าคุณฟังทั้งสิบเจ็ดนาที ทั้งสิบเจ็ดนาที มีสามประเด็นนะที่แพทองธารพูดก็คือ สวัสดีค่ะ คุณลุงเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม มันมีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่นะ ตอนนี้อยากจะให้คุณลุงช่วยสักหน่อยหนึ่ง นั่นก็คือความขัดแย้งที่อยู่ในแนวชายแดนและการยั่วยุกันไปมา ที่ชายแดน ซึ่ง อยากจะบอกว่า มันไม่เกี่ยวกับรัฐบาลนะ นี่เป็นเรื่องที่ทหารน่ะเขาทำกันเอง เรามาร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้ดีไหมคะ ความปรารถนา สูงสุดก็คือ อยากจะให้ชีวิตของประชาชนทั้งสองประเทศปลอดภัย เราจะทำยังไงดีคะ คุณลุงบอกมาสิ คุณลุงอยากได้อะไร คุณลุงต้องการอะไรบอก ถ้ามันหาทางออกร่วมกันได้ ถ้ามันให้ได้ก็จะให้ คำว่าอยากได้อะไรเนี่ย มันก็คือไหนลองยื่นข้อเสนอมาสิคะ ว่าคุณลุงมีข้อเสนออะไรที่จะยื่นมา เพื่อที่จะบรรลุซึ่งความปลอดภัยของประชาชนของทั้งสองประเทศ สาม อยากจะให้เราอะได้กลับมาค้าขายกันเหมือนเดิม ประชาชนที่ชายแดนเดือดร้อน ค้าขายกันไม่ได้เหมือนเดิม มันเดือดร้อนมากเลยนะ แล้วลุงก็บอกว่า ก็อยากจะให้เปิดด่านเพราะเปิดด่าน สิแต่สิ่งที่ลุงอยากได้ก็คือ แพทองธารถามใจคุณลุงอยากได้อะไร คุณลุงก็ว่าสิ่งที่ลุงอยากได้ก็คือให้ให้ไทยอะเปิดด่านก่อน เปิดก่อนนะ และหลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงกัมพูชาจะเปิดตาม แพทองธารก็บอกว่าไม่ได้อ่ะ อันนี้ให้ไม่ได้ ถ้าเปิดต้องเปิดพร้อมกัน แต่ข้อเสนอที่ลุงให้มาเนี่ย เดี๋ยวจะเอาไปคุยกับฝ่ายความมั่นคงฝ่ายกองทัพแล้วอีกหลายๆฝ่ายนะ เพราะว่าตัวนายกอ่ะไม่สามารถตัดสินใจเรื่องนี้ตามลำพังเองได้ แต่ถ้าจะข้อเสนอของฝ่ายหนูนะ หนูว่าเปิดพร้อมกัน จะไม่ให้ไทยเปิดก่อนชั่วโมงนึงไม่ได้ คือในใจคงคิดว่าแล้วกูจะมั่นใจได้ยังไงว่าถ้ากูเปิดก่อนแล้วมึงจะเปิดตามจริง เดี๋ยวกูก็โดนด่าอีก แล้วแพทองธารก็บอกว่าแค่เนี้ย ถ้าหนูทำตามลุงอ่ะหนูโดนด่าเละแน่เลย แค่นี้หนูก็โดนด่าโดนคนไทยไล่ให้ไปเป็นนายกของเขมรอยู่แล้ว เนี่ย คลิปเสียงแพทองธารมีแค่นี้คุณผู้ชม เนี่ยพี่แขกจำจำแบบท่องได้ขึ้นใจเลยอะ วันเนี้ย เอาคลิปเนี้ยไปเปิดที่ศาลไหนแพทองธารก็ชนะทุกศาล เพราะสิ่งที่แพทองธารยืนยันก็คือ ฉันก็มีจุดยืนของฉันฉันไม่ได้ให้ในสิ่งที่เธอต้องการ สอง เป้าหมายของฉันคือความปลอดภัยของประชาชนทั้งสองประเทศ และเป้าหมายของฉันคือให้เรากลับมาค้าขายกันได้เหมือนเดิม คลิปเสียงของแพทองธารอันเนี้ยจะเป็นหลักฐานที่ดีที่สุด ที่จะยืนยันว่า ฝ่าย ฝ่ายท้าตีท้าต่อยอ่ะไม่ใช่เรา แล้วถ้าจะบอกว่าอ๋อแล้วรัฐบาลกับกองทัพไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน รัฐบาลกับกองทัพเห็นไม่ตรงกันถูกต้องแล้ว ถ้ารัฐบาลกับกองทัพเห็นตรงกัน เป็นอันตรายนะถ้ารัฐบาลกับกองทัพเห็นตรงกันทุกเรื่องอ่ะแปลว่าคุณน่ะไม่มีรัฐบาลพลเรือนคอยถ่วงดุลอำนาจ ของกองทัพอยู่ดิฉันถามจริงว่าคนไทยชอบแบบนั้นเหรอเพราะฉะนั้นการที่แพทองธารบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้รัฐบาลกับกองทัพเห็นไม่ตรงกันสิ่งเนี้ยโคตรจะ normal โคตรจะเป็นประเทศประชาธิปไตยอ่ะเก็ตปะ เนี่ยอยู่กับเผด็จการมาจน จนไม่รู้ว่าสังคมประชาธิปไตยมันควรจะอยู่กันยังไงแทนที่จะอุ๊ยอุ๊ยรัฐบาลพลเรือนแม่งเจ๋งว่าสามารถยืนระยะกับกองทัพได้สามารถแบบ ต่อรองกับกองทัพได้ว่าเฮ้ยรัฐบาลเราต้องการแบบนี้นะกองทัพฟังเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยโอ้หรือถ้ามาถึงจุดนี้รัฐบาลจะยอมให้กองทัพลีดนะประเด็นนี้เราให้กองทัพลีดประเด็นนี้กองทัพขอประเด็นนี้รัฐบาลขอลีดได้ไหม มันเป็นเรื่องปกติไงคะ